อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกับช่วงรอมฎอนการีมนะครับในรายการรอมฎอนไทม์ซึ่งเราพบกันตลอดเดือนรอมฎอนครับท่านผู้ชมครับเวลาอยู่ในสังคมเวลามีใครมาพูดกับท่านด้วยวาจาที่ดีนะครับแน่นอนละครับเราก็สบายใจรู้สึกชื่นชอบใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าใครมาพูดกับท่านด้วยคำพูดที่ไม่ดีกระโชกโฮกฮากหรือหยาบคายแน่นอนละครับเราก็ย่อมไม่ชอบในสิ่งนั้น เช่นเดียวกันครับในเมื่อเราอยากจะได้สิ่งที่ดีเราก็ต้องมีสิ่งที่ดีตอบแทนไป เรื่องคำพูดการเจรจานั้นอิสลามได้บอกไว้อย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของเดือนรอมฎอนด้วยแล้วเราควรที่จะต้องเน้นในเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนวันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจากอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่จะร่วมพูดคุยกับเราขอเชิญท่านผู้ชมนะครับได้พบกับท่านอาจารย์อับดุลอาซิสขำเจริญครับ
بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ครับอาจารย์ครับขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการอย่างที่ผมเกริ่นนำไปเมื่อสักครู่นะครับอาจารย์เรื่องคำพูดเนี่ยเป็นความสำคัญนะฮะในสังคมเวลาเราเจอใครเจรจาพูดคุยเรื่องนี้ในมิติของอิสลามเนี่ยได้บอกไว้อย่างไรและให้ความสำคัญยังไงครับในเรื่องนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับผม พี่น้องครับการที่เราใช้คำพูดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับพวกเรานะครับว่าวะกูลูลินนาซิฮุสนา
อือฮึ อืม
จงพูดกับผู้คนคำว่านัสในที่นี้ไม่ไม่เจาะจงว่าเป็นผู้ศรัทธานะ
ครับ อ๋อ
ไม่เจาะจงคือมนุษย์ทั่วไป
อืมครับมนุษย์ทั่วไป
มนุษย์ทั่วไปดังนั้นเราบอกว่าเราจะพูดจาโกหกอะไรนะโป๊ปนมดเท็จกับคนต่างศาสนิกได้แต่กับมุสลิมต้องพูดดีไม่ใช่
ครับ เออ ไม่ใช่แล้วแสดงว่าเข้าใจผิดเลยแหละเอออืม
เข้าใจผิดเลย ฮุสนาต้องพูดได้ดีนะ
ต้องพูดดีอืม
ต้องพูดดีโกหกไม่ได้จางเคยได้ยินนะฮะว่าเออเราอะไรนะฮะพูดจารั่วโกงคนที่โกงโกงคนเจ๊กได้คนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยโกงเขาได้เนี่ย
ครับ ไม่ใช่มุสลิมเออเออ เออ เออ
ไม่ใช่
ใช่
อิสลามถือว่ามนุษย์คือบ่าวของพระเจ้าบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น
อืม ครับครับ
ดังนั้นนะการที่ปฏิบัติกับผู้คนอิสลามเสมอเหมือนหมด นะโดยเฉพาะคำพูดมันบ่งชี้ถึงตัวตนของเขา
อืม ใช่ครับ
ว่าเขาเป็นคนยังไงพฤติกรรมแบบไหน
อืม
ในฐานะที่เราเป็นผู้ เป็นมุสลิมผู้ศรัทธา
ครับ
ศาสนาสอนให้เราเป็นกุดวะ นะเป็นแนวทางให้กับคนอื่นที่เขาก็จะเอามาเป็นแบบอย่าง
อืม ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะเปรียบเปยให้กับพวกเรานะครับ
ครับ ครับ
ในซูเราะห์นะครับหนึ่งนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับพวกเรานะครับว่านะฮะ
ครับ ฮะ
อัลลอฮ์นั้นนะ
อืม
อุปมาคำพูดที่ดี
ครับ
เหมือนกับนะฮะต้นไม้ที่มีที่รากของมันอย่างลึกนะครับมั่นคง
อืม อืม ครับ
วะฟัรอุฮาฟิสซามะ
อืม
แล้วนะครับยอดของมันนะตระหง่านะชูขึ้นบนท้องฟ้า
อืม ครับ
นะฮะตุตีอุกุลฮากุลละฮีนิมบิอิซนิร็อบบิฮา
อืม
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่านะฮะต้นไม้แบบนี้จะให้นะฮะพืชผลจะให้ผลผลิตนะครับ
ครับ
ด้วยการอนุมัติของพระองค์
อืม
หมายความว่าไง
อืม
หมายว่าคนที่พูดดีเปรียบกับเอ่อเปรียบกับต้นไม้ที่มีความแข็งแรงมั่นคงบ่งชี้ถึงคนคนนั้นเป็นคนที่แน่วแน่คนที่มั่นคงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องศาสนาอิสลาม
ครับ ครับผม อา อันนี้สำคัญ
ต้องการว่าคนจะพูดดีคือต้องมีตัวบทหลักฐานมาจากกุรอานและก็หะดีษ
ใช่ ไม่ใช่พูดจากความคิด <chuckles>
ไม่ใช่พูดจากความคิดหรือว่าความเพ้อฝันหรือว่าความนึกของตัวเอง
เออ เออ น่าต้องอย่างงั้น ต้องเป็นอย่างงี้อาไม่ได้ใช่
เออไม่ใช่ ไม่ได้ดังนั้นนะฮะอิสลามจึงเน้นหนักนะครับในเรื่องการที่ว่าจะพูดเมื่ออะไรก็ตามแต่ต้องมีบทตัวบทหลักฐานจากกุรอานและหะดีษ
อือฮึ ครับ ครับ
สิ่งคำพูดของเขาก็จะเป็นที่มาที่ไปอย่างชัดเจนแม้กระทั่งเราอยู่ระหว่างสามีภรรยานะ
อะฮะ ครับ
ถ้าเราเอาความคิดของของของฉันและของเธอเนี่ยมันก็ไม่ตรงกัน
ๆอืม ครับ ใช่
แต่ถ้าหากว่าเอาคำกล่าวที่พระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคำพูดของศาสนทูตมาเนี่ยมันก็จะเป็นข้อจุดจบในนะครับในการพูดพูดจาและในการบอกกล่าวกัน
ครับ อืม ครับ
มันก็จะเป็นจุดร่วมนะฮะระหว่างสองคนที่จะมีความเข้าใจกัน
ครับผม
และส่วนคำพูดที่ไม่ดีอัลลอฮ์ก็
เออเป็นไงครับอา
อุปมาดังเหมือนกับต้นไม้นะครับที่อับเฉา
อืมคำพูดที่ไม่ดี
นะ คำพูดที่ไม่ดี
อาเหมือนกับต้นไม้ที่อับเฉาอืม
นะอุปมาดังต้นไม้ที่อับเฉา
อืม
ที่รากของมันน่ะลอยมาไม่มีไม่มีแก่นสาร
อ๋อ อืมอือ
นะไม่มีที่ยึดมั่นนะฮะ
ๆ อื อ ๆ ๆ ๆ
นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้เปรียบเปยไว้ดังนั้นนะครับนะคำพูดของเราเนี่ยนะฮะหลายๆคนก็จะพูดว่าคำพูดของเราก็เป็นนายเรานะเป็นนายเราเราพูดอะไรออกไปเนี่ยมันบ่งชี้ถึงตัวตนว่า
อืมครับ <laughs> ครับครับๆใช่ครับ
คนน่ะพูดนะมาพูดเขา
เออ
เพราะความลับไม่มีในโลกนะ
ใช่ครับ
วันหนึ่งเขาก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่เราพูดน่ะ
เป็นยังไง
เป็นยังไงจริงหรือว่าเท็จ
<chuckles> ใช่ ใช่ครับอาจารย์ครับ
ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
อย่างงี้ครับ คำพูดที่ ที่ดีในอิสลามส่งเสริม
อืม
แม้แต่การพูดคุยกันในครอบครัวนะลูกภรรยาก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ครับผม อืม
อันนี้พอในรอมฎอนเนี่ยอาจารย์ บางทีบางครั้ง <tsk> เอ๊ะมีความรู้สึกว่า
อ่าฮะ
มันก็หิว มันหงุดหงิด บางทีนะ มัน มันมีน่ะอารมณ์คนบางครั้ง
อ่าใช่
เวลามันหลุดพูดจาโมโหโผงผางไป หรืออะไรแบบนี้
อืม
มัน อาจารย์มีข้อแนะนำยังไงตรงนี้ มันเกิดจากอะไร
นะ
อืม
ข้อแนะนำดังนั้นการพอมาพูดถึงรอมฎอนแล้วเนี่ยตะกี้พูดทั่วไปแต่พูดถึงรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนคำว่ารอมฎอนนะคำว่ารอมฎอนเนี่ยคือการยับยั้งนะฮะการงดนะ
อืม ครับ อะฮะ อืม อืม
ดังนั้นน่ะมันงดหมดเนี่ย
ใช่ <chuckles>
มันงดหมดไม่ใช่ว่าอดงดน้ำงดอาหาร
อืม
นะรับเรายับยั้งเรื่องอาหารเรื่องน้ำเรื่องอาหาร
อืม
มันต้องงดหมดเลยงดเรื่องความโกรธ
อืม ตรงนี้สำคัญครับ
นะฮะ นะงดเรื่องความโกรธงดเรื่องคำพูดที่คำพูดคำจาที่ไม่เหมาะไม่สมนะคำพูดที่ไม่ดีเพราะท่านนบีบอกว่าบางครั้งบุคคลที่ถือศีลอดเนี่ย
ใช่ครับ อืม เออ ครับ
นะรุบซาอิมินอิลลัลเจาวัลอาตัช
เออ เออ เป็นไง
มีแค่ได้รับผ้าแค่ความหิวและความกระหายเท่านั้นเอง
แค่ความหิวอืม <chuckles>
เพราะเขาไม่ระมัดระวังในคำพูดของเขาเขาไม่เสียศีลอดนะ
อืม อาๆ
เออเขาไม่เสียศีลอด
ๆ ๆไม่ใช่ศีลอดครับ
แต่ภาคผลและบุญไม่ได้
เออ ศีลอดยังถือได้อยู่ <laughs> ได้
ยก ดูถือว่าเขาวันนั้นเขาไม่เสียหรอก
อาไม่เสีย ใช่
ไม่เสียเขาไม่เสียแต่ว่า
เออแต่ผลบุญ
เนื่องจากคำพูดคำนินทาของเขาแก่คนอื่นเนี่ย
อืม
ทำให้ผลบุญของเขาในรอมฎอนเนี่ยหมดสิ้นรอมฎอนมาให้ค่าความกำไรนะฮะแก่เรานะครับที่จะตักตวงผลกำไรดังนั้นเราจะทำอะไรทุกอย่างธุรกิจเราก็ต้องปิดช่องโหว่ว่าธุรกิจของเราเนี่ยมันจะไม่ต้องไม่มีช่องโหว่ตรงนั้นที่จะทำให้เราขาดทุน
อืม ครับ ครับ อืมๆ ครับ ใช่
เช่นกันรอมฎอน
รอมฎอนก็เหมือนกันอืม
ใช่ครับทอมรอมฎอนนี่ก็เช่นกันทำให้ชีวิตของเราไม่ขาดทุนได้ยังไง
อืม
หนึ่งที่คำพูดของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันง่ายที่สุดเลย
เออ ใช่ๆ
และช่วงนี้นะครับเป็นเรื่องที่ง่ายในการที่เราจะพูดนินทากล่าวร้ายบางทีลงไปไลน์ไปลงอินสตาแกรมลงอะไรต่างๆกระจายไปทั่วเลย
อืม ๆ อา โอ้ เออ
สร้างความวิบัติสร้างความเสียหายนู่นคนรับรู้คนรู้คำนินทาของเราคนรู้คำใส่ร้ายของเรา
อืมๆๆครับ เออๆครับ
ด้วยกับเนี่ยการกระทำของเรา
ถึงแม้จะไม่ใช่คำพูด แต่เป็นการที่พิมพ์ลงใน LINE
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าอนุมานได้ว่าเป็นลักษณะเดียวกัน
ลักษณะเดียวกันนะดังนั้น
อืม ครับผม
ถ้าหากว่าผู้ศรัทธาคิดให้รอบคอบคิดให้ดีแล้วมันฉกต้องเราต้องฉกฉวยโอกาสรอมฎอนมีแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเอง
ครับ อืม ใช่ ครับ
แต่ภาคผลบุญมันมากมายเหลือเกินแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องทำยังไงให้วันนี้ทุกวันที่การถือศีลอดของเราเนี่ย
มากมายครับ อืม อืม
มีนะฮะผลประโยชน์แก่ตัวเองมากที่สุดคุ้มค่ามากที่สุดเขาเรียกว่าคุ้มค่าเหนื่อย
ครับ เรื่องคุ้ม <laughs> ครับผมครับๆครับ
คุ้มค่าเหนื่อยจากการที่เราอดอาหารอดอดเครื่องดื่มดังนั้นอยากให้พวกเรานั้นทำให้ได้ดีที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งระมัดระวังนะฮะลิ้นของเราให้ดีครับ
ครับ อืม ครับ ครับผมครับ ท่านผู้ชมครับ จะเห็นว่าหลาย ๆ อย่างนะครับที่บางทีเราเน้นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการละหมาด การอ่านอัลกุรอาน การทำดี การเลี้ยง อ่า ผู้ที่ถือศีลอด อันนี้เป็นสิ่งดีแน่นอนส่งเสริม แต่บางครั้งเล็ก
ครับผม
ๆ น้อย ๆ อย่างที่อาจารย์ได้พูดถึงคำพูดเราเนี่ย
อืม
บางทีมันหลุดออกมาจากอารมณ์ความรู้สึกโมโห ซึ่งรอมฎอนเนี่ยเราต้องปิดกั้นและสกัดกั้นตัวนี้อยู่แล้วนั่นเอง
อืม
อาจารย์ฮะในช่วงสุดท้ายอยากให้อาจารย์ได้ฝากความห่วงใยกับสังคมนะครับ
ครับอยากให้สังคมวันนี้นะครับมีแต่ความสุขเราเห็นนะฮะความนะน่าตามข่าวต่างอะไรน่าน่าสะเทือนใจจากความรุนแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำพูดแม้กระทั่งบางทีไม่ได้พูดแค่มองอย่างเดียวเกิดเรื่องแล้ว
อืม เออ ครับ
ดังนั้นพี่น้องครับรอมฎอนนี้เป็นโอกาสที่ดีในการที่เราจะยับยั้งตนเองจากความนะครับความให้ตัวของเราเองนั้นมีความสุขุมมีความรอบคอบอดนะครับอดน้ำอดอาหารต้องอดความยับยั้งนะและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรายับยั้งจิตใจให้สงบอยู่กับการทำความดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและตักตวงในเดือนรอมฎอนนี้ให้ได้มากที่สุดในการที่จะให้ตัวของเรานั้นนะได้รับผลกำไรอัลลอฮฺได้ประทานรอมฎอนมา
อืม อืม
ด้วยกับการอภัยให้กับเราอัลลอฮ์ประทานรอมฎอนมานำเสนอสวรรค์ให้กับเราอัลลอฮ์นำเสนอความเมตตาของพระองค์ให้กับเราดังนั้นเราเป็นผู้ที่ต้องนะให้กำไรกับตัวเองมากที่สุดคือจะต้องตกฉวยสิ่งเหล่านี้ให้เป็นของเราให้ได้ครับ
ครับ อืม อืม ครับผมฮะท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าการพูดคุยในวันนี้นะครับจะยังประโยชน์และแง่คิดนะครับกับตัวผมเองและท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันสำหรับวันนี้นะครับในช่วงรอมฎอนการีมนะครับผมและท่านอาจารย์อับดุลอาซิสขำเจริญคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์